NEVLAND
จับฉลากบัดดี้
Oh my god
ตะวันไปตามพี่คนอื่นมาเร็ว
ทุกคนครับตอนนี้เราแต่งตัวเสร็จแล้วครับ พี่พร้อมอยู่ตรงนี้
โอ้แคชฟินี่ต้องมีการเข้าใจผิด
ฮะมีกล้องแล้วก็ร้องเพลงเลยพี่โยไหมพี่โย
โอ้โห
โอ้โห
เปล่าเราถ่ายทำไม
ทำไมหรอ
เพราะว่าเราจะมีการมันเป็นเกี่ยวกับเทศกาลช่วงนี้ก็จะทำกิจกรรมสิ่งนี้กัน
คริสต์มาสแลกของขวัญปีใหม่
เป็น feel เหมือนแบบเหมือนสายรหัส
อ๋อ บัดดี้จับฉลาก
พี่เขาจะมาบอกว่าต้อง
จับยังไง
จับยังไง
เฮ้ยมาแล้ว
มาให้จับแล้วทุกคน
เขามีฉลากมาให้นะครับทุกคนจับเอ้าโอเค
ไม่ต้องบอกกันนะ
แทนคุณเย้
แทนคุณแทนคุณเอาใหม่
เอาลง ตะวันนอนก่อน กลับด้าน
คุณเดินมาเห็นพี่โย
และ finally นะครับ
ง่ายค่ะคือซื้ออะไรก็ได้งบไม่เกิน100 บาทถ้าเป็นของกินขอแบบที่คนนั้นเปิดมาต้องเซอร์ไพรส์
ก็คือด้วยงบ100ให้บัดดี้นั่นแหละครับทุกคนรอดูเลยว่าแต่ละคนจะซื้ออะไรให้กัน
เจอกันใน vlog ของแต่ละคนครับ วันนี้นะครับผมก็จะออกเดินทางไปซื้อของให้บัดดี้ของพร้อมนะครับผมซึ่งเขาก็ไม่รู้กันว่าจะซื้ออะไรแต่ว่ากติกาก็คือห้ามเกิน100 บาทจริงๆพร้อมแบบหรือว่าพร้อมจับได้ใคร คือตอนนี้เรามาตึกแดงใช่ป่ะแต่ว่าเราก็ยังไม่ได้ ของที่ต้องการเพราะฉะนั้นเราจะข้ามไปฝั่งนู้นนะฮะ แล้วก็คิดว่าจะไปหาโซนสัตว์เพราะว่าพอมันจะไปซื้อพวกของเล่น คือมันเดินไปยังไงอะ วันนี้พอพกน้องการ์ดมาเที่ยวด้วย นี่ พี่ว่าจะเลือกอันนี้ เพราะว่าพี่โยกับตะวันบอกว่าชอบไปแต่งน้อง น้องตัวสีอะไรอ่ะจะได้เข้ากับน้อง อันนี้แล้วกันดูแกรมดี เราได้ของมาแล้วครับในราคา100 บาท ไว้ใส่ชุดให้น้องแมวพี่โยกับตะวันต้องถ่ายลงกันนะทุกคนคือเราค้นพบว่าข้างนอกราคาถูกกว่ามากแย่ละ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเรามาซื้อของบัดดี้นะครับแล้วเราก็ไปออกงานมานะครับทุกคนแล้วก็เราได้เป็นพร้อมนะครับซึ่งของที่เราจะซื้อให้ก็คือ แชมพูมะกรูดพร้อมเป็นคนที่ชอบทำดาวเพิ่มนะครับแล้วก็จะมีกลิ่นดาวเพิ่มติดหัวนะครับเราก็เลยเลือกเป็นแชมพูมะกรูดให้พร้อมนะครับเย้ทุกคนว่ามันสร้างสรรค์ไหมครับเพราะว่าแทนรู้สึกว่ามันสร้างสรรค์มากเลยนะครับทุกคนก็บอกพร้อมเลยนะครับว่าให้ใช้แชมพูมะกรูดด้วยนะครับเพราะว่าจะได้ไม่มีกลิ่นดาวเพิ่มครับเย้
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ทุกคนอยู่ใน vlog ของตะวันนะครับตะวันจะพาทุกคนไปซื้อของขวัญเพื่อแลกกับบัดดี้ในวันแรกของขวัญปีใหม่ นี่อยู่กับพี่โยด้วย
แล้วตอนนี้โยก็เดินหาอยู่กับตะวันนะครับ เพราะว่าเราทั้งสองจะไปหาซื้อพร้อมกัน มาซื้อของด้วยกันแต่ต้องถ่าย vlog คนละอันนะครับ เพราะว่าซื้อของให้ไม่เหมือนกัน
ก็100 บาท
เดี๋ยวเห็นของขวัญก็รู้แล้วว่าน่าจะซื้อให้ใคร
เดี๋ยวเราพาไปดูดีกว่าว่าเราจะซื้ออะไรให้พี่พร้อม
สิ่งนี้มี story เพราะเขาเคยบอกว่าเขาอยากทำอาหาร เราก็เลยอยากหาอะไรที่พอจะแก้ขัดให้เขาได้
มาดูกันว่าพี่โยจะได้อะไรกลับไปไหม
เรียบร้อยเราได้ของมาแล้วนะครับ คือเป็นของเป็นกล่องที่ใหญ่มาก
พี่โยได้ของขวัญให้บัดดี้เรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งตะวันได้ขนมกลับมาตอนอวดก่อน ได้ขนมอันนี้เอามากินเองครับ
Mission your success แล้วนะครับ วันนี้เราสามารถกลับไปนอนได้ แต่ตอนนี้เราก็ยังต้องไปเป็นเพื่อนตะวันนะครับ เพราะตะวันยังไม่ได้
ทุกคนครับตอนนี้ตะวันซื้อของเสร็จแล้ว
ของตะวันเหมือนโยมาก ไม่ใช่แนวพร้อมหรอก ตะวันบอกว่าพอตะวันได้พร้อมตะวันโกหกอุ้ยคนเริ่มเยอะแล้วโยหนีก่อนบ๊ายบาย
สบายตัวละ ถ้าทุกคนอยากรู้ว่าที่ตะวันซื้อให้คืออะไร ไปรอติดตามในบล็อกในคลิปนะครับ ว่าตะวันได้เอาอะไรให้พี่พร้อม จริงๆตะวันได้พี่โยนั่นแหละครับทุกคน เจอกันในคลิปครับ ไปดูคลิปกันเลย
เย้ วันนี้มาถึงวันเฉลยบัดดี้
ก็สามหน่อนี้ก็ซ้อมมานะครับ แล้วก็คนนี้เขาไปออกงานแบรนด์ชื่อดัง
เป็นคุณหนูคนเดียวเลยติ
คุณหนูแต่งตัวไม่ได้กับผมเลยนะครับ ถามเด็กครับคุณหนูไม่ใช่คุณหนู แต่คุณหนูยืมรองเท้าผมนะครับ เราก็เป็นคนหนูเหมือนกันแต่ว่ามาแบบเป็นเด็กฝึกงานเฉย
โอเคงั้นเราไปเฉลยเถอะทุกคน
จริงเอาเฉลยครับ
โอน้อยออกไหมครับ
โอน้อย
ออกโอน้อยออกพี่โอคนแรก
พี่โอคนแรก
น้อยออก เอายิงฉุบ คนสุดท้ายคนแรก
คอนเซปต์ก็เป็นคอนเซปต์ที่แบบตอนแรกเราว่าจะเอาของที่แบบพอจะเอาไปใช้งานได้ว่าของที่ใช้งานได้มันไม่น่ารัก มันไม่ค่อยน่ารักก็เลยเปลี่ยนไปเป็นของที่ใช้งานได้ครึ่งหนึ่งแล้วก็เป็นของน่ารักครึ่งหนึ่งซึ่งคอนเซปต์ของอันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับการทำอาหาร เพราะว่านั้นน่ะเคยบอกไว้ว่าเขาทำอาหารเป็นแล้วเขาทำอาหารเก่ง
อุ้ยตะวันแน่เลย
ถ้าเขาทำอาหารได้เขาทำอาหารกิน
โอ้โห
เพราะฉะนั้นก็นี่แหละครับคอนเซปต์ของของขวัญโย
ถึงเวลาเฉลยแล้ว
ต้องเฉลยตอนนี้เลยเหรอ นี่
มีหม้อหุงข้าว
นี่ครับทุกคนมันมีหม้อหุงข้าว มีสตรอเบอรี่
องุ่นหรือเปล่า
เอาองุ่น
มีองุ่น มีข้าวโพด มีพริกหยวก มีแครอท
ทุกอย่างครบเลยที่แบบทำให้เราฝึกทำอาหารได้แล้วก็
ไม่เห็นมีโปรตีนเลยพี่โย
โปรตีนค่อยไปซื้อเพิ่มกินก็ได้
อ๋อเนื้อมันแพงใช่ไหมช่วงนี้
ใช่ช่วงนี้มันอยู่ในงบก็ขอเฉลยนะครับว่าคนที่เคยพูดว่าเขาอยากทำอาหารก็คือ น้องแทนคุณนั่นเองครับ คุณดีใจไหม
ดีใจมากเลย
แค่ไหน
พูดที่สุดในโลกประกาศให้โลกได้รู้นี่มันใช้งานได้ครึ่งนึงกี่โมง เรามาในคอนเซ็ปต์ที่ว่างบน้อยเวลาก็น้อยเหมือนกัน เพราะว่าวันนี้ได้เดินทางไปที่แห่งหนึ่งค่อนข้างที่จะเป็นห้างที่ราคาแพงเพราะฉะนั้นเราก็เลยพยายามหาของที่มีมูลค่าที่สุดย่อมเยาที่สุดใช้งานได้จริงที่สุด มันเป็นสิ่งของที่เอาไว้ดับกลิ่นครับนี่เป็นกลิ่นเฉพาะส่วน
คิดอะไร
อาจจะกลิ่นเท้า
เฉพาะตัวเฉพาะ จุดจุดหนึ่งใบว่ามันเหมือนเป็นการกระทำบางอย่างมาก่อนทำให้เกิดกลิ่นนี้เราก็เลยซื้อ
อะไรอ่ะ
ที่ดับกลิ่นมันก็จะมีสรรพคุณมากมายเลยสะอาดมากขึ้นแล้วก็ให้เราแบบมีเมลที่ดีนะครับอยากรู้เฉลยหรือยังครับทุกคน
story ดีมาก
พูดขนาดนี้นี่อยากเห็นเลยว่าคืออะไร
story ดีมาก
3 2 1จ้า โอ้ แชมพูมะกรูด สำหรับคนที่ทำดาวเพิ่มนะครับเราอาจจะต้องใช้สิ่งนี้เพราะว่ากลิ่นมันติดค่อนข้างนานเลย
รู้แล้ว รู้แล้ว
อันนี้ก็เลยเป็นของที่ในงบที่ย่อมเยาวแล้วก็ใช้ได้งานได้จริงแล้วก็สามารถดับกลิ่นดาวเพิ่มได้ครับ
ขจัดรังแคด้วยเนาะ
ขจัดรังแคด้วย
แล้วใครชอบทำดาวเพิ่มเหรอครับเนี่ย
ดัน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  เป็นไงทุกคนสร้างสรรค์ไหมครับ
ก็พูดเกริ่นก่อนว่า ทุกวันเวลามาซ้อมก็คือจะเดินเข้าห้องซ้อมมาแล้วก็จะได้กลิ่นดาวเพิ่มจากพี่พร้อม
ใช่ครับแล้วยิ่งในบล็อกเพลง Shortcut กับแบบต่อต้านที่ต้องเป็นแถวตอนอะไรอย่างเงี้ยคือเราจะแบบ
อันนี้ช่วงแฉป่ะอันนี้มันรายการเฉลยบัดดี้นะเว้ย
ว่าไม่ได้คนสุดท้าย
อ๋อ
สรุปได้ใคร
นี่เหรอใครอ่ะ
จำไม่ได้ว่าได้บัดดี้เป็นใคร
งั้นเราต้องให้คนหรือให้คนที่จำได้ตะวันน่าจะจำได้ให้ตะวันก่อนไหม
คือตอนนี้ของที่ตอนนำมาให้อยู่ตรงนี้ครับ ของชิ้นนี้จะเป็นแบบว่าไปสานฝันความฝันของเขาในวัยเด็กทำให้เขารู้สึกดีเขาอ่ะเป็นคนชอบแบบว่าแต่งตัวมากชอบชุดหลากสีตนก็เลยแบบว่าซื้อสิ่งของนี้เพื่อสนองนีดเขาครับ
ใหญ่เวอร์
สนองนี้
เพราะว่าเขาอาจจะอยากผมยาวด้วย
โอ้โห
โอ้รู้แล้วว่าใครไม่เฉลยเลยดีไหมครับ
อันนี้ก็ใช้งานได้จริงกี่โมงโอ้
โอ้ อันนี้ก็เป็นเจ้าหญิงนะครับพร้อมชุดอีก 7 อัน 7 แบบ 7 สีครับผม คนที่ ได้ buddy ของตะวันนะครับ ได้เอาน้องคนนี้ไปดูแลพร้อมกับชุดที่เปลี่ยนให้น้องได้ทุกวัน ซึ่ง buddy ของตะวันคือ
แทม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 เนาะได้แล้วเนาะ
พี่โย ชิ้นนี้เหมาะกับพี่โยมากครับ เพราะว่าพี่โยชอบเป็นเจ้าหญิงเอลซ่า
เราแอบแบบแอบหลอกถามไปแล้วพร้อมไม่พร้อมก็คิดอยู่ในใจว่าเอลซ่า <laughs> มันสอดคล้องหรือลิงก์กับส่วนไหนของพร้อม
คือไปซื้อด้วยกันครับ แล้วถ้าตอนบอกพี่โยพี่โยก็รู้ไงตอนก็เลยต้องบอกว่าพี่พร้อมตอนก็เลยซื้อเอลซ่าให้พี่พร้อมไปวันนั้น ซึ่งชิ้นนี้เป็นของพี่โยครับ
และคนสุดท้าย
และแล้ว finale ก็มาถึงของชิ้นที่เกิน 100 บาท แต่เราไปต่อรองราคามาได้ในราคา 100 บาท
เฮ้ย
เพราะคอนเซ็ปต์ของเราคือต้องการให้คนที่เราเป็น buddy เนี่ยได้ของที่คุ้มค่าที่สุดเกินราคา สิ่งนั้นก็คือ ชุดน้องเหมียว
อันนี้มันปอกคอ
มันมีแบบต้นคริสต์มาสด้วยแล้วมันก็มีแบบ
ตามเทศกาล
ตามเทศกาลแล้วมันก็ glam ด้วย
อุ้ยแต่นี่ glam จริงนะ
แล้วไหนบอกว่าซื้อกลางๆแล้วรู้ได้ไงว่าคนคนนั้นเขามีเมีย
ไม่มีเหมียวที่ก็เคยพูดอยู่ว่าแบบเป็น roommate ยังไงมันมีเหมียวอีกตัวนึงแล้วเหมียวคนนั้นก็เป็นของตะวันตะวันก็เลยได้ของชิ้นนี้ไปค่ะ
แล้วถ้าได้พี่โยจะบอกว่าไง
ก็ได้ให้น้องแมวที่ห้องค่ะ
นี่ครับทุกคนเดี๋ยวผมเอาไปใส่แล้วก็ถ่ายลง
จริงๆแล้วพร้อมจำได้ใช่ไหมแต่ว่าพร้อมแกล้ง
ใช่อยากให้มันตื่นเต้นเล่นๆไง
ตื่นเต้นเล่นเล่น
ทำไมอ่ะสีแถวนี้มีแปะตรงไหน
แกล้งตื่นเต้นไหม
แกล้งตื่นเต้นดิ
ตื่นเต้นเล่นๆอย่างนี้หรอ งั้นคอนเทนต์วันนี้เราก็เล่นๆนะคะทุกคน
เราก็ได้ปลอกคอน้องเหมียวได้ชุดทำอาหารชมพูมะกรูดแล้วก็เซตแต่งตัวบาร์บี้
Merry Christmas and Happy New Year นะครับทุกคนสำหรับปีใหม่นี้นะครับทุกคนขอให้ทุกคนเนี่ยกินอิ่มนอนหลับได้พักผ่อนอย่างเต็มที่นะครับกลับบ้านก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับได้กลับไปหาญาติผู้ใหญ่หรือว่าได้รักใช้เวลากับครอบครัวเยอะๆนะครับขอให้เราได้เจอกันปีหน้าบ่อยๆนะครับปีหน้าเป็นปีที่ดีนะครับสาธุเจอกัน 2025 ครับ
พี่เขาพูดไปหมดแล้วครับ <laughs> แต่ก็นั่นแหละครับปีใหม่นี้นะครับขอให้ทุกคนได้ของขวัญได้แลกของขวัญกับคนที่ครอบครัวได้อยู่กับครอบครัวแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะครับกินดีอยู่ดีมีสุขรวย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 มีเงินในบัญชีพันล้านร้อยล้านแล้วก็มาซื้อการ์ดNEVONEได้นะครับรักทุกคนนะครับ
Happy New Year นะครับก็ขอให้ปีใหม่นี้เดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะครับผมอยู่กับคนที่รักแล้วก็ใช้เวลากับคนที่รักอย่างมีคุณภาพนะครับผมแล้วก็อย่าลืมไปหาทำสิ่งที่ตัวเองชอบ แล้วก็กินสิ่งที่ตัวเองแบบชอบนะครับผมมีความสุขครับ
So I hope so.
ว้าว international
I hope so you have a healthy good food.
ว้าว
ขอให้สุขภาพแข็งแรงครับ แล้วก็สิ่งสำคัญเหนือสิ่งใดไม่ว่าจะเป็นรวยหรือจะเป็นหน้าตาหรือสิ่งอื่นใดหรือว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือทุกคนต้องมีความสุขมากๆครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขในปีใหม่นี้มากๆ แล้วก็แน่นอนครับว่าขอให้ทุกคนได้อยู่กับคนที่รัก แล้วก็มีแต่เรื่องราวดีๆเข้ามาครับ
เย้
เย้
Happy New Year ครับ
อยากกินวิงแซ่บมากอันนี้ทำวิงแซ่บได้ปะ
ทุกคนชุดมันเป็นชุดแบบ
มีสั้นกับยาว
สั้นกับยาว
มันไม่ได้เหมือนกันนะ
อุ้ยอย่าบิดแรงอย่าบิดแรงโอ๊ยกลัว
เอออยู่ในนี้อยู่ในนี้
อะไรอ่ะ บาร์บี้ต้ม เอาอะไรเอาอะไรกินอะไรกินอะไร
ยังไงพี่แทนเจียมเจียมเมื่อกี้กินก่อนนะ แบบตอนแรกตู้กดน้ำอยู่นี่อยู่นี่พอคนปกติก็จะเดินไปพี่แทน
เล่นกับเนวันไม่สนุกเลย
คุณดีน่าพี่แบบฝึกตั้งนานแล้วว่าเล่นไม่สนุกเลยเกมไอของเล่นนะสวยกี่โมง
ปีใหม่นี้ทุกคนกินข้าวเยอะๆนะครับอ้าวเดี๋ยวเนวันไปป้อนข้าวเร็ว
บ๊ายบาย
อย่าลืมหาชุดไปเที่ยวคริสต์มาสนะครับผมแล้วก็ปีใหม่ด้วยนี่
ขอตัวไปซ้อมรักกันอย่าบังคับกันนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ประกาศให้โลกได้รู้ I'm falling in love with you ไม่ติดหรอกว่าเธอจะคิดเหมือนกันหรือเปล่าแค่อยากให้เธอได้รู้ You please be my boo ประกาศออกไปว่ารักเธอ.